เผยสเปคกล้อง OPPO Find X แปด Ultra ใช้เซ็นเซอร์ Sony ในเลนส์ Tele ทั้ง สาม เท่าและ หก เท่า ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือว่า OPPO จะเปิดตัว Find ห้า สมาร์ทโฟนเรือธงจอพับก่อนที่จะตามมาด้วย Find X แปด Ultra ล่าสุดจอมแม่นก็ได้เผยสเปคของ OPPO Find X แปด Ultra ออกมาให้ทราบกันบางส่วนแล้วครับ โดยทาง Digital Station เผยว่าเรือธงรุ่นใหม่อย่าง Find X แปด Ultra จะมาพร้อมเลนส์ telephoto ถึง สอง เลนส์เหมือนกับรุ่น เอ็กซ์ แปด Pro ซึ่งเลนส์ Tele เลนส์แรกก็จะมีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว มีระยะซูม สาม เท่า ส่วน Tele อีกเลนส์จะเป็น Periscope ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเก้าห้าสาม นิ้ว และมีระยะซูม หก เท่า ถึงแม้ว่าจอแม่นรายนี้จะไม่ได้ให้รายละเอียดในเลนส์อื่น แต่ตามข้อมูลที่เผยออกมา คือเลนส์หลักจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ แอล วาย ที เก้าร้อย ขนาด หนึ่ง นิ้ว และเลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ส่วนสเปคอื่นๆของรุ่นนี้คาดว่าจะได้หน้าจอแสดงผลแบบ บี โอ อี เอ็กซ์ สอง แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียด สอง เค Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่มีความโค้งทั้งสี่ด้านเป็นแบบ Micro Curve ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Elite ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ และมีมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด และ หกสิบเก้า